สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Mcford Channel ในวันนี้แม็กก็อยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงนะครับ กับรุ่นขายดีนะครับ ตอนนี้คลิปก่อนหน้าคลิปก่อนคลิปที่แล้วก็เป็น Everest Sport วันนี้ก็เป็น Everest Sport อีกแล้ว แต่ตัวนี้บอกก่อนว่าไม่ได้บวกแพ็กเกจนะครับ ค่าตัวจะอยู่ที่ 1,484,000 บาทนั่นเองมาด้วยลุคสีเทาดำหล่อๆแบบนี้เลย เดี๋ยวพามาชมว่าหน้าตาเป็นยังไง แล้วทำไมถึงเรียกว่าลูกค้าตามหาแล้วก็จองกันเยอะมากๆกับรุ่นนี้รถยนต์7ที่นั่งที่ขายดีสุดๆในเวลานี้นะครับ ไม่ว่าจะการเพิ่มออปชันนะครับ หรือว่าไม่เพิ่มออปชันนะ ตัวนี้น่าใช้มากๆนะ ก่อนจะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยว่าหล่อขนาดไหนนะครับ ตัวนี้นะ มาดูกันที่ช่วงล่างกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะเป็นปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นนะครับ มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้มานะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นดริสเบรกทั้ง 4 ล้อเลย พร้อมครีบระบายความร้อนนะครับแม็กนะครับเป็นแม็กสีดำนะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จับคู่มากับยาง กูสเยียนั่นเองนะครับ เรียกว่า คันนี้ ดุมากๆเลยนะครับ ถ้านำไปแต่งนะ แล้วก็คลิปก่อนๆแม็กก็มีการลงให้ชมนะครับว่ามีการเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะครับ หล่อขนาดไหนนะตัวนี้นะเนี่ยเห็นไหมเห็นซีรีส์ไหมครับ255นะครับ55 R20 นะครับแม็กขอบ20 นั่นเอง โอเค มาดูแก้มข้างกันบ้าง อย่างที่บอกว่าตัวนี้จะเป็น 6 สปีดนะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะ ตัวนี้ 170 แรงม้านะครับ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ แก้มข้างตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ หล่อๆเลยนะครับ เพราะ signature ในรุ่นสปอร์ตเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ กระจกมองข้างนะครับ โคมนะครับจะเป็นสีดำนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED สีส้มนะครับ ตัวนี้นะ ฟิล์มติดให้แล้วนะครับ แล้วก็ราวหลังคานะครับ ก็จะเป็นสีดำเหมือนกัน จะแตกต่างจากรุ่นไทเทเนียมนะครับ ที่จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น smart keyless แล้วนั่นเองนะครับ คือเอามือสวมเข้าไปก็สามารถ ล็อกรถได้เลยนะครับ บันไดข้างนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลย จะเป็นสีเดียวนะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ พูดถึงเรื่องช่วงล่างนะครับ ท้ายเนี่ยในรุ่น Everest นะครับจะเป็นแบบวัดลิงก์นะครับ ดังนั้นทุกการเข้าโค้งทุกการขับขี่นะครับ บนท้องถนนนะ มั่นใจและปลอดภัยได้เลยว่านุ่มมากๆนะครับอ่ะมาดูท้ายกันบะเริ่มกันที่ <laughs> ท้ายรถนะครับ เริ่มที่ สปอยเลอร์นะครับ ไฟสปอยเลอร์นะครับจะมีไฟเบรกนะครับดวงที่3นะครับอยู่บนสปอยเลอร์นะครับ แล้วก็กระจกนะครับจะมีแบบไล่ฝ้านะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนแบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะยังไม่มี กล้องหน้านะครับ แต่ว่าจะมีกล้องหลังให้นะ จะมีโลโก้ Ford FORD นะครับ แล้วก็ Signature นะครับ ไฟท้ายแบบ LED หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็กล้องนะครับกล้องหลังนะตัวนี้ จะทำงานควบคู่กับ หน้าจอนะครับ 10.1 นิ้วด้านในนะครับจะมีตัวกะระยะให้นะครับแต่ว่าตัวนี้ความพิเศษที่ได้มานะครับก็คือเซ็นเซอร์ด้วยกันทั้ง4จุดเลยนะครับแล้วก็ไฟทับทิมนะครับ ตัวนี้นะ ก็เรียกว่าน่าจะถูกใจนะครับตัวนี้รองรับแบบ hands-free นะครับสามารถคลิกเซ็นเซอร์ได้ด้วยนะครับตัวนี้นะ เรียกว่า ความคุ้มค่าในรุ่น Everest นะครับ หล่อนะครับ สบายนะครับแล้วก็น่าใช้นะครับแล้วก็สีมีให้เลือกนะครับหลายสีด้วยนะครับอ่ะมาดูห้องโดยสารกันบ้างห้องโดยสารแถว2ครับจะเป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้นะ มาพร้อมกับแอร์นะครับที่สามารถปรับได้นะครับ ปรับระดับแอร์ได้นะครับแล้วก็มี Type C และ USB ให้นะครับ มาดูฝั่ง ผู้ขับขี่กันบ้างนะครับแล้วก็ผู้โดยสารนะครับแถวหน้านะตัวนี้นะครับจะเป็น เบาะนะครับเบาะไฟฟ้านะครับปรับระดับได้8ทิศทางนะครับตัวนี้นะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะครับที่เดินได้ด้วยสีดำนะครับตีตาโลโก้สปอร์ตนะครับคอนโซลหน้านะครับที่ดีไซน์แบบใหม่นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าลูกค้าติดกล้องหน้าเพิ่มนะครับพร้อมกับกระจกแบบตัดแสงนะครับ อ่ะมาดู จอกลางบ้างจอกลางนะครับมีขนาด 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto Sync 4A นะครับสตาร์ทรถผ่านมือถือได้นะครับใช้งานเหมือนตัว Ranger เลยนะพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ อ่ะ แอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับแยกซ้ายขวานะมี Wireless Charger ให้ Type C และ USB ให้หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์แบบสั้นนะครับ6 speed นั่นเองเบรกมือไฟฟ้านะครับปุ่มโหมดปรับโหมดการขับขี่นะครับก็มีให้ด้วยนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับปรับระดับได้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับจะมี cruise control ให้นะครับตัวเซตความเร็วนะครับและตัว limit นะปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งการด้วยเสียงนะครับฝั่งขวาจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับรองรับหน้าจอด้านหลังแบบ 8 นิ้วนะตัวนี้บอกลูกค้าก่อนนะครับตัวในรุ่น Everest Sport นะครับถ้าเพิ่มแพ็กเกจนะครับก็จะได้จอ 8 นิ้วนะไม่ได้จอ 10 นิ้วเหมือนรุ่นก่อนๆแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ลายผลิตไม่ได้ทำแล้วนะครับตัวนี้ก็จะได้แพ็คเดียวกันหมดเลยนะ ปุ่ม Push Start นะครับมีให้นะแล้วก็ ไฟนะครับไฟอัตโนมัติเป็นไฟตัดหมอกนะครับปุ่มเปิดประตูด้านหลังนะครับ แล้วก็ปรับ ไฟหน้าแบบไม่ให้แยงตาได้นะครับ ด้านข้างนะครับจะมีปุ่มนะครับปรับนะครับกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็ปรับกระจกนะครับประตูนะแบบอัตโนมัตินะครับ เป็นยังไงกันบ้างกับ Everest Sport นะครับราคา 1,484,000 บาทนะครับน่าจะถูกใจและคุ้มค่าคุ้มราคาลูกค้าทุกท่านนะครับแล้วก็รอรถไม่นานด้วยนะสนใจก็จองไว้ก่อนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Everest Sport รถยนต์ 7 ที่นั่งนะครับ ตอนนี้ ที่ทุกคนหรือว่าลูกค้านะครับหลายท่านนะครับทักกันเข้ามาหานะครับ ยังไงนะครับ ถ้ามีสีในใจหรือว่ารีบใช้รถนะครับ บอกเลยว่าของเรารอรถไม่นานนะครับ และก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนลดหรือของแถมลองทักกันเข้ามาดูสอบถามโปรโมชั่นและแคมเปญก่อนนะครับ ทิ้งเบอร์โทรหรือ LINE ID ให้แม็กนิดนึงเดี๋ยวแม็กติดต่อกลับไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ชอบแบบไหนนะครับแคปหน้าจอมานะครับ เดี๋ยวแม็กดูให้นะครับ ไม่ว่าจะแต่งเป็นชุดวิกเตอร์นะครับ ชุดกาโต้นะครับ หรือว่าจะเป็นชุดอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ลูกค้าAKC ที่ลูกค้าดูนะครับหรือคลิปก่อนๆที่แม็กลงนะ ลูกค้าชอบชุดไหน อยากได้แบบนี้ อยากได้แบบไหน ทักกันเข้ามานะครับ ยังไงวันนี้ฝาก เอเวอเรสต์สปอร์ตคันนี้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมคันไหนรุ่นไหนติดตามครับ คลิปนี้แม็กไปแล้ว สวัสดีครับ